เสียง
สินกรีด
สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ อยู่ใน Slendytubbies นะครับ
ไซเล
part สอง
อ่า
เตอร์ค่ะ
part สอง part สองของกู part สามกู part สอง
part สอง เฮ้ย part สามเฮ้ย
เอาเหรอ
เออ part สามถูกแล้ว
สอง
มาเราจะ
เออนะ
สองก่อนโอ้ช่างมัน
มาเล่น มาเล่นแฮปปี้คนเลี้ยงหมูให้ดู
ครับผมถุย
เออไม่ได้คุกกี้รันนะฮะถุย
นี่ฮะ อ้าว แบงค์อยู่ไหนอะ
เอ้ยหมูกูโดนขโมยอ่ะแบงค์
ชิบหายแล้วสิน
แบงค์แบงค์มา
แบงค์หมูกูโดนขโมยอ่ะ
แบงค์มาตรงไอ้นี่ดิ
มันมาเป็นตัวเลย
มาตรงเออ
เอามาแต่หัวมึงก็กลัว
เฮ้ยเฮ้ยนั่นเสียงอะไรวะ
ไม่เหรอผีมีแต่หัวถุย
ผัววิ่งใจ
เออ เออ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 
นี่แล้ว มืดว่ะ
ปิดไฟครับ
โอ้นี่เปิดไฟแล้วเหรอเนี่ย
เราต้องปิดไฟ แล้วเราต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะ
เออเพื่ออรรถรส
Touch
ย่องย่องย่องสิ
ทัสมา
Touch my heart
อยู่ไหนวะ
อยากจะรู้เป็นจังหวะยังไง เมื่อคุณเดินไปเก็บ อันนั้นแล้วก็จะมีตัวอะไรออกมานะครับผม
Touch my heart
เท่าที่ผมจำได้นะ
อยู่ไหนวะ
เราจะเปิดเพลงให้
เออสิน
ฮะ
ปัญหาคือมันไม่อยู่อ่ะ
คืออะไร
เฮ้ยเสียเหรอวะ มึงมาดูสิ มันไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ
เสียงไม่หลงเลยสิได้เสียงหลง
เฮ้ยไหน
เฮ้ย ซูมเข้าไป นั่นตัวอะไรวะ อุ้ย ตัวอะไรขึ้นหน้ากล้องกูเนี่ย
กูกลัว
ซูมเข้าไปดิ
ไม่กล้าเล่นแล้วไม่เล่นได้ไหม
ซูมเข้าไปดิ
ไม่ได้ไม่เล่นโดน
นั่นตัวอะไรวะ
วิเราต้องดูฮอร์โมนไวเฟสเฟ่เป็นเป็นที่มาของกูเล่นบีทอล์ก
อืม นะครับ อ่า เดินไปเลยไม่มีอะไรครับ ผมลอกไปงั้นแหละ มันมีแค่มีเสียง
อ่าฮะ
เฟสเฟ่เท่อย่างกับเที่ยวทะเลใต้
คุณแบงค์ครับ เข้าไปเลยครับ
เฟสเฟ่เท่อย่างกับ King of
อ่า
เข้าไปเก็บ
Fighter
เข้าไปเก็บพายอะเท่านั้นแหละ
ฝาก channel เฟสเฟ่ไปด้วย
ไหนไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
ได้แล้วครับหนึ่งอัน ได้แล้วครับหนึ่งอัน
โน่นโน่นข้างหน้า
สิน
งั้นเดี๋ยวกูมา
เข้าไปเอาเลย
ไม่ ผมจะยืนเป็นตากล้องต้องคอยสังเกตการณ์ครับผม
กำลังใจ เป็นกำลังกูก็ตากล้องนะเพื่อน
ผมตากล้องยิ่งกว่าคุณครับ ผมมีกล้องที่สามารถแบบ เอิ่ม เอิ่มผมเห็นสองอันแล้วเนี่ย
กูมีกล้องเอช ดี
ตอนเนี้ย ข้างหน้าก็มีอีกอันหนึ่ง หน้านู้น
มาเร็วมาเร็ว
เก็บดิ
เฮ้ย
ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ย กูกลับ
เฮ้ย มันบอก hello
เฮ้ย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 
เฮ้ย hello hello อ๋อ
โอเคครับเรามีแขกรับเชิญอีกแล้ว
แขก แขกรับเชิญที่ไม่ได้รับเชิญนะครับผม มาอีกแล้ว คนไทยเปล่า คนไทยเปล่า อุ้ย อ๋อ คนไทยแน่เลยพิมพ์มาอย่างเงี้ย อ้าว ไอ้แบงค์นี่ล่ะ
กูพิมพ์ กูพิมพ์
คนไทยเปล่า คุณแบงค์ครับ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ไอเลส โอเค โอเค
เดี๋ยวนะลองพิมพ์ไปอย่างนี้ดิ
Go นี่ ดูครับ แขกที่เอา
นี่แขกรับเชิญเราสุดยอดนะครับ ต้องโชว์เหนือครับ เออ
เอาคุณแบงค์อยู่ไหนอะ
อ้าวโดไปแล้ว โอเค ดีมาก เรามีคนเก็บแล้วครับ <laughs> คนรัสเซียนกูพิมพ์โม้ไป ถ้ามันตอบแสดงว่า เออ มันคนไทย เออเก็บได้ชิ้นแล้วเว้ย เดิน เดินเดิน
เสียงเดินนี่มันเป็นอะไรที่หลอนมากเลยนะครับ
แตก
เต้งตึงเต้งตึง
แตก แตก แตก
เต้ง
แตก แตก แตก
เมื่อเก็บอันนั้นมันจะมีตัวอะไรออกมาจากทางนี้นะ
เฮ้ย ไม่ขำนะเพื่อน โอ้คนรัสเซียนี่นิยมเล่นเกมนี้กันเหรอครับเนี่ย อ๋อไม่ไม่นิยมมันมาเล่นเฉย
เขาบอกว่ารัสเซีย no Thai รัสเซีย
เออ มันไม่เจออะไรเลยวะ เอ๊ะ
แบงค์อยู่ไหนวะ
ปึ๊บ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เออ
ทัสมา รู้สึกว่าคนรัสเซียนี่จะแบบเชี่ยวชาญเรื่องเกมพวกนี้นะครับผม นะ
ไม่ใช่มึงเดินตามมันไป โอ้ยตก
เอาเอาเอาใครตกบันไดวะ
กูตกบันไดหัวแตกเลย
โอ้ยตกกระจายเลยแม่ง เดินเข้าไปเลยแบงค์
เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ
ปิดไฟครับ เพื่ออรรถรสที่รับ
เดี๋ยวเราอยู่กับคนรัสเซียครับ สามารถไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 เอ่อ
เอ่อ
อะไรวะ YouTube นะครับ เฮ้ย ได้คัตตาร์ดอีกแล้วโอ๊ย
YouTube เมื่อเก็บคัสตาร์ดปุ๊บมันจะมีตัวอะไรมาข้างหลังผมแล้วก็อย่าอะไรไหนกันเฮ้ย ผมเห็นตาอะไรสีเขียวๆครับ
สีม่วง
อ๋อ ตากล้องครับ
ตาก็ โอ๊ย
<laughs> โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ย โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้ศิลป์อยู่กับกูเอา
ไม่มีไม่มี
ไม่มึงอะอยู่โอ๊ยมันไปไหนแล้ววะคนรัสเซีย
<laughs> โอ้คนรัสเซียหาย เฮ้ยแบงค์ข้างหน้าไม่มี
อ่านู่นแล้ว
ข้างหน้าไม่มี
นั่นไงคนรัสเซียเอ้ย ซุ่มซุ่มซุ่ม
ข้างหน้าไม่มีแบงค์
โอ๊ยโอ๊ยมันออกแล้ว
ว้ายแบ
โอ้โห อุ้ยใครวะตกใจ
งค์ยายายาย
เอ้ยติดอ่ะ
<laughs> อ้าว
อ่า
เฮ้ยมันเป็นแค่มัมมี่เว้ยอย่าได้กลัว
Holy crap
แบงค์อยู่ไหนวะ
กูตาย
ฮะ
กูตาย
เอากูอยู่กับใครนะ คนรัสเซียเหรอ อันนี้เราก็เอาชีวิตรอดกันนะ
มึงต้องอยู่กับคนรัสเซียต่อไปนะครับมันน่าจะดูคนอื่นได้นะ
อ้าว รัสเซีย รัสเซีย
กดแล้ววะ ได้สี่ชิ้นแล้วเหรอ
รัสเซีย รัสเซีย รัสเซียหาย
อุ้ย
กูปิดไฟเงียบๆอยู่ตรงนี้นะ
สองชิ้นอีกหนึ่งชิ้นอีกสองชิ้น
มันมาแล้ว ว้าว
อีกสองชิ้นเท่านั้นอ่ะ
ขณะนี้ผมก็ได้แบบอยู่แบบเงียบๆ
เป็นซอมบี้เป็นผีที่ทะลุท่อได้ดีมาก
โอ้ยมันมาแล้วนี่ว่าเหี้ยช่วยกูด้วย โอ้ว้าวว้าวว้าว
กำลังฟังเสียงคุณ เอ็ม จี เอ็ม ไปแล้ว
ว้าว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  กูวิ่งไป ใครวะ ขณะนี้ผมก็ได้ทำการ
โอ้มันกรีดใหญ่เลยเหรอ
ปีนท่อนะครับ
อยู่ไหนไหน อยู่คนเดียวโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหวาร์ปเป็น อุ้ยวาร์ปยิ่งกับโปรโอ้โห ไม่วาร์ปได้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว สินสินสินอยู่ไหนสิน
ผมอยู่ในท่อครับเออนั่นแหละแบงค์ตามมาตามมาตามมาทันในท่อมึงเดินผ่านมาเลย
โอ้ยสิน ตามไม่ได้มันไล่หลังมา เลยรัสเซียไปไหนวะ Where are you
โอ้ ยเต็มหน้าเลยเหี้ยโอ้ย โอ้ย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 
ออกมาจากท่อเร็วออกมาจากท่อเร็วเร็วเร็ว
มันปิดท่ออยู่
ฮะ
โอ้ยโอ้ยแบงค์กูออกจากท่อแล้วช่วยด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แบงค์อยู่ไหนกูโดดดึงดึงดึง
อยู่หลัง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 หลังหลัง
หลังไหนไม่รู้
ไปนู่นอีก
ไอ้เหี้ย
หลังครับหันหลังมาเออ
น่ากลัว
โอเคเจอละ
แล้วผีอะ มันไงมันเดินหยอกแยกหยอกแยกมาแล้ว
มาแล้วผีมาแล้ว มันวาร์ปได้เฮ้ยเกือบตายไปทางขวาแล้วขวาหักขวาขวาขวาติดอะไรวะเนี่ย
กล้องกล้องเข้าเข้าท่อ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว กูติดอะไรติดอีกแล้วติดอีกแล้วกูติดอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยว
เข้าท่อเข้าท่อ เข้าท่อแบงค์เข้าท่อมา
อย่าอยู่เฉยดิ เอา
เข้าท่อมา
ไปไหนวะ
เข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อตรงมาเรื่อยๆเลย
กูติดอะไรเนี่ย เร็ว
อุ้ยโอ้โหแบงค์วิ่งเร็วทันใจเห็น
เอากูออกไปที่เดิม
แบงค์ไปตรงจุดเกิดตามมา อ๋อคุณแบงค์ครับตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่หลอนมากเลย
สปาเหรอ
แบงค์หันไปดูดิผี
หาไปดูให้หน่อย
ขณะนี้ก็ได้ซูมครับ ผีหายไปแล้ว
เออดีมาก
ก็ทำการซูมเข้าและซูมออกเข้านะครับออกนะครับเข้านะครับออกนะครับพอ
สินหลังหลังสิน
ไหน
โอ้โหเต็มหน้าเลย
โอ้มันมาแล้วโอ้
โอ้
แบงค์
กูกำลังซูมเล่นอยู่
เฮ้ย เต็มหน้ากูเลย
เอ้ยรอกูด้วย รอกูด้วย
โอ้โหซูมกล้องเล่นเลย
ไอ้หลบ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 
โอ้ยคนรัสเซียไม่หายไปไหนวะ
ไอ้กูเสียไม่กูหาอากาศเลย
แบงค์หาวครับเค้กไป
ไอ้กูติดกูติด อ้าวไอ้สินไปไหนอ่ะ
เข้าท่ออีกท่อหนึ่งมา
ท่อไหนจะรู้โอ้ กูติดกูติดติดแล้ววะโอ้โหเสียวหลังเสียวตูดเสียวตูดมาเลย สินมาสปาวก่อน โอ้
ฮะ
อือหือมาเป็นสเลนดีน่าเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปล่าอ่ะ โอ้โหเต็มหน้ากูเลยเหี้ย โอ้โหกูจะออกไปตรงนี้ยังไงนะ เฮ้ยเฮ้ยมึงเดินลงมาโอ้ยเคี้ยแม่งวาร์ปได้คุยไอ้สตีเลยช่วยกูด้วยเจอสปาเจอสปาแบงค์
ก็ไม่ กูบอกแล้วไอ้เกมมาเยอะ เร็วเร็วเร็วไปเร็วเออ
เออเอ้ยมึงดอกดูดิผีมันอยู่ไหน
ซูมซูม
ซูมนะครับ
มาแล้วเดินมาแล้วเดินมาอย่างซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาร์ปทะลุทะลุได้ด้วย
โอ้ยโดดไปอีกฝั่งเดี๋ยวเออแบงค์อย่างเงี้ยแล้วมันมาว้ามาก็โดดโดดวิ่งโดดโอ้โหแบงค์
โป มันโปอุ้ยเอ้ยสินติดหลัง
ติดเสาเออโดดโดดแบบ Slender Man ดึงโดดดึงดึงดึง
เฮ้ยมันติดโอ้ยมันมันเดินขึ้นเร็วมากเฮ้ยมันตามกูแล้ว โอ้โหกล้อง
ดึง
มาแล้วมาแล้ว
ดึง ดึง
ดึง
ดึง
เอ้ยเอ้ยมันอยู่ตีตีคู่ตีคู่โอ้ย
ขณะนี้เราก็ได้ทำการซูมกล้องแบงค์ตามมา
วิ่ง วิ่ง
โอ้แบงค์วิ่งดำกูไปแล้วโอ้ แบงค์ตามมาตรงมาตรงมาตรงมาหาคัพเค้ก
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วสิน
ไหน
เฮ้ยใครขุดล้อวะ
เห็นใคร
กูเห็นขาตายอยู่ตรงนั้นแหละอันนึงอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วว่ะ
โอ้โดดโดดข้ามอีกฝั่งหนึ่งแล้วตามมา
โอ้เสียงมันอบอบอบเสียงรอด้วย
ขึ้นบันไดมา
เดี๋ยว เร็วเร็วเร็วเข้าท่อใช่ไหมเริ่มได้
ว้ายเหี้ยตัวเหี้ยกรีดมา
โอ้ย เลือดเสียว โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ แม่งกรีด
เราจะมาให้สิ
โอ้ในกล้องแม่งดูยากขึ้นไปเองเลย
ไหนวะ ไหนวะทำไมกูไม่เห็น
โอ้โหตัวเหี้ยโผล่ตรงข้างหน้ากู
ไอ้เจ้ามาตัน ไม่ใช่แม่งทะลุท่อมาไล่ฆ่าเอ้าสินอ๋อโอเค
อยู่ในท่อนี่ โอ้ยติด
ไปขวาไอ้ไปทางนี้ทางนี้นี้
เออแบงค์เลี้ยวทางนี้เออ
เอ้ยเจอแล้ว เฮ้ยชิ้นเดียวชิ้นเดียว
อ้าว you are dead
เอ้า
เอา wonder foxy
ไม่นะ มาเร็ว เข้ามาเร็วสิน
you are dead you are dead
กูออกเซิร์ฟแล้วยิ่งกูกลัว
อ่ะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอยู่ดีๆก็
ทำไมวะ
you are dead.
อยู่ อ่ะเจ็ดโอเค